สวัสดีท่านผู้ชม ตอนนี้ Rungfa พาเที่ยว พาท่านผู้ชมมาเที่ยว หอชมเมืองสมุทรปราการเนาะ เขามีสะพานเชื่อมต่อ เนี่ย เราขึ้นตรงหอสมุดเนาะ เราจะไปหอชมเมืองสักหน่อย เราเดินขึ้นมาตรงห้องสมุดเมื่อกี้ วันนี้ตรงหอชมเมืองเขามีงานนะ เกี่ยวกับขายสินค้าต่างๆเนาะของอิสลามเขา ไปเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในงานกันค่ะ โอ้ สกายวอล์กที่จะเดินเข้าไปตัวหอชมเมืองเนาะตอนนี้เขาปิดอยู่นะยังไม่ให้เข้าเนาะ แต่ว่าเขามีสะพานลงให้เราลงมานี้อยู่
ไปโน่นแล้วไปลงโน่นเดินออกโน่นนะ
ตอนนั้นเขายังไม่เปิดให้เข้าไง
เอายังไม่เปิด
ใช่ยังไม่เปิด
ใช่ใช่
แต่เราก็ลงตรงนี้แหละ ลงตรงนี้ลงแล้วก็เดินไปทางด้านในเนาะ พาท่านผู้ชมมาเที่ยวหอชมเมืองสมุทรปราการเนาะ วันนี้ก็มีงานนะ นี่มีไดโนเสาร์ด้วยนะ มีงานขายของต่างๆเนาะเกี่ยวกับพวกอิสลามนะ หอชมเมืองปี 68 นะจ๊ะ อัปเดตเนาะ ใครที่ยังไม่เคยมาก็สามารถดูที่คลิปดูของ Rungfa พาเที่ยวได้นะจ๊ะ คนใหม่เข้ามาดูฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ หอชมเมืองนี่ก็เปิดมาหลายปีแล้วนะ เป็นสถานที่แบบเรียนรู้ให้กับพวกเด็กๆเนาะ ก็จะเป็นแบบแนะนำการเรียนรู้ต่างๆเนาะ เล่าประวัติต่างๆ เกี่ยวกับ จังหวัดสมุทรปราการของเราเนาะ แล้วก็สินค้าอาหาร เขาก็จะมีหัวจักรรถไฟเก่ามาวางไว้ให้เราได้ถ่ายรูปอะไรด้วยนะ เขามีงานกันเขาก็เลยกำลัง จัดโต๊ะจัดอะไรโอ้โหมีเวทีด้วยนะ อาจจะพาท่านผู้ชมเดินขึ้นไป ดูชั้นบนนะ ชั้นบนหอชมเมืองเนาะเขาก็จะมีแบบวิว ให้ดูถึง 360 องศาเลยนะ ช่วงเช้าตรงนี้ก็จะเป็นแบบสถานที่พักผ่อนหย่อนใจเนาะ จะพาเด็กๆมาเดินเล่นชมกันต่างๆเนาะ นี่ โหไดโนเสาร์ นี่ไงเขามีเต็นท์มาวางแล้วน่าจะขายช่วงเย็นๆแหละ แต่พาเดินชมไดโนเสาร์กันเนาะ เด็กๆชอบ ไดโนเสาร์มีหลายตัวนะที่นี่นะ6-7 ตัวนะ โอ้ สถานที่แบบนั่งร่มรื่นเลยนะ ตอนนี้จะเป็นรถไฟเราเนาะ ดูสิจอดไว้นานแล้วผุหมดแล้วเขาก็เลยทำหลังคากั้นนะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในดีกว่าเนาะ สถานที่หอชมเมืองของเราเนาะจะเข้าชมฟรีนะ ขึ้นไปชั้นบนสุดก็จะมีแบบว่าที่ ให้เราชมวิว360องศาเลยนะ ไปตามมาเลยค่ะ เขาบอกให้เข้าทางนี้ Why อ้าว มันจะปิดหรือเปล่าเนี่ย โอ้ มันจะเข้าไปชมด้านบนได้ไหม เพราะอะไรทำไมไม่เปิด อ๋อ อ๋อหอชมเมืองตั้งแต่แผ่นดินไหวเขายังไม่เปิดใช้บริการเลยนะเขากลัวแบบว่าหอชมเมืองแบบร้าวอะไรเงี้ย ไม่เปิด 3-4 เดือนแล้วเนาะตั้งแต่แผ่นดินไหวเนาะ โอเคอัปเดตนะจ๊ะ หอชมเมืองเรายังไม่เปิดใช้บริการเนาะ ตั้งแต่แผ่นดินไหวแล้วเนี่ยตอนนี้ ก็มีแต่คนทำงานอยู่ข้างในเท่านั้นเนาะ โอเคจ้า นี่หลับแล้วเนี่ย กลับแล้ว ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ้าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้า สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ โอ้ยไดโนเสาร์ อ้าว ไดโนเสาร์ทำไมมันหัวทิ่มกันนะ สงสัยเกิดจากแผ่นดินไหวเนาะ ไดโนเสาร์เราก็หัวทิ่มไปแล้วนะดิ เขาก็เลยกั้นแดงๆไว้ ตอนนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมเดินสกายวอล์กเนาะตอนนี้เรามันอยู่สกายวอล์กตรงหอชมเมืองนะ เดี๋ยวพาเดินไปลงฝั่งหน้าศาลากลางเนาะ ตอนนี้ปากน้ำก็พัฒนาขึ้นเยอะเลยนะท่านผู้ชมมีสกายวอล์ก เดินมาทางหอชมเมืองด้วยแล้วก็เดินไปทางปากน้ำก็มีเนาะ แล้วก็ลงไปทางศาลากลางก็มีนะ ก็จะมีหลายที่สะดวกสบายนะ รถไฟฟ้าก็วิ่งผ่านนะสายสีเขียว จนถึงเคหะ ไปทางคูคตเนาะรถไฟฟ้าบ้านเรา ตอนนี้อากาศก็มืดครึ้ม เหมือนฝนจะตกเลยช่วงนี้ อัปเดตนะคะ ตอนนี้ทางหอชมเมือง ปิดทำการห้ามไม่ให้คนขึ้นไปดูเนาะ ตั้งแต่ ช่วงที่มี แผ่นดินไหวเนาะ เขาก็เลยไม่ให้เข้าชมนะ เดินเล่นข้างล่างได้ถ่ายรูปอะไรได้ แต่ถ้าเกิดจะขึ้นไปดูด้านบนนะคือแบบขึ้นไม่ได้นะ เขาปิดปรับปรุงอยู่นะจ๊ะ อัปเดตล่าสุดจ้า วันที่ 17 กันยายนนี้นะจ๊ะ โอเคค่ะ แต่ว่าเดี๋ยว Rungfa จะพาท่านผู้ชมเดินไปฝั่งขวามือเนาะ ไปลงเพื่อที่จะไปรอขึ้นรถเมล์ฝั่งนู้นนะฝั่งศาลากลาง ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้ว แต่ถ้าเกิดใครที่จะไปขึ้นรถไฟตรงสถานีปากน้ำเนาะก็ขึ้นไปได้นะ เดินไปตามสกายวอล์กนี่แหละสถานีรถไฟปากน้ำอยู่นั้น ตอนนี้ฝนตกแล้วท่านผู้ชม ปากน้ำสมุทรปราการตอนนี้ฝนตกเกือบทุกวันเลย ตรงนี้จะเป็นกรมที่ดินนะ แล้วตรงนู้นก็จะเป็น สถานีตำรวจปากน้ำ ฝั่งนู้นก็จะเป็นศาลากลางปากน้ำนะ โอเคจ้า จุดขึ้นลงต่างๆเนาะ นี่บริเวณที่เราอยู่ก็จะเป็นบริเวณนี้จะเป็นทางขึ้นที่5นะ ถ้าเกิดเรามาทางนี้ก็จะเป็นทางลงที่4เนาะ ตรงหอสมุดตรงที่เราขึ้นมาเมื่อกี้ถ้าเกิดมาลงฝั่งนี้ก็จะเป็นปากน้ำเนาะแต่เกิดเดินเข้าไปนี้ต้องเป็นทางแบบเชื่อมต่อ BTS นะก็จะมี ทางลงตรง สถานีปากน้ำแล้วเอ้ยใช่ แล้วก็จะมีทางลงตรงศาลากลางเนาะ ก็จะมีอยู่ประมาณ5จุดเนาะ ไปเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปลงฝั่งทางปากน้ำเนาะ ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกละ ฝนตก ไปปล่อยแล้วนะ ปล่อยแรงตอนนี้ฝนตกปล่อยแรง นี่ป้ายรถเมล์เราอยู่ตรงนี้ นะ ถ้าเกิดตรงไปก็จะเป็นสำโรงบางนากรุงเทพเนาะเข้าไปนะ ตรงนี้จะเป็นศาลากลางปากน้ำตรงนี้จะเป็นป้ายรถเมล์เดี๋ยวเราจะมายืนรอขึ้นรถเมล์ตรงนี้นะ เพื่อที่จะไปทางถนนศรีนครินทร์เนาะ ทางลงของเราอยู่ฝั่งนู้น แต่ว่าตอนนี้ฝนตกอยู่นะ นี่ทางลงอยู่ที่นี้นะ โอเคจ้า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ Rungfa พาเที่ยวด้วยนะจ๊ะ